ใครอ่ะ ว้ายมีน
เอ้ย
ได้
ได้
ได้อะไร
ได้ของขวัญแล้ว
แล้วของขวัญอะไรมีมีเตรียมหรือยัง
ไม่ไม่
เปลี่ยนเรื่อง
ต่อไปนี้ตบหน้ากันเลยดีกว่า
มีตบด้วยอะเมญ่าทำหน้าตรงกลาง
เออ มามานี่มาตรงหน้ากัน
ตอบไม่ได้
อ๋อตบไม่ได้เหรอทำไมอะคะ
ทำไมตอบไม่ได้อ่ะ นี่เจ้เป็นพี่ย่านะใช่เอาตรงนี้แหละ
สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
เมย่าเมย่ากับเจเจ
เม ย่ากับเจเจมี
นี
น ก็วันนี้นะคะเราก็มี
เราก็มีแขกรับเชิญสองคน
แขกรับเชิญ หนึ่งคน
ไม่ใช่หนึ่งโซน
หนึ่งคนค่ะก็เดี๋ยว ก็รอเขาอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว
แต่ ไม่ใช่ค่ะแต่เขาอะสภาพไม่ไหวนะคะเขาบอกว่าไปแต่งตัวแป๊บนึงพวกเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เอ้ยอย่าบอกให้เขารู้ดิ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมอะไรกันก็ไปติดตามกันเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็ต้องมีแขกรับเชิญก็คือ คนเดียว คนเดียวนะคะ
ห้องพิมพ์เปล่า
ใครอ่ะ ว้ายมีน
เอ้ย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปรอกันข้างล่างเลยไปยากลงไปรอ ลงไปรอกันข้างล่าง อะไรเขาไม่ตกใจเราเลยอะ เขาเดินไปอย่างชิลเลยอะ แล้วเราก็ไปทนร้อนทำไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือแขกรับเชิญของเรานะคะคือพลอยพะโลนั่นเอง
พลอยพลอยแพรมาโลนะ
โอ้
พลอยพลอยแพ้พะโล
พลอยแพ้พะโล้ก็กินนะพะโล้อ่ะพี่พลอยก็กินพะโล้นะ
โอเคโอเคโอเค
สรุปแพ้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่แพ้จ้ะ
โอเค
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะเห็นอะไรกองเต็มหน้าเราไหม
เดี๋ยวไม่ย่าตัดสินให้เดี๋ยวเดี๋ยว ใครแต่งหน้าเร็วกว่ากัน ได้
ได้
ได้อะไร
ได้ของขวัญแล้ว
แล้วของขวัญอะไรมีมีเตรียมหรือยัง
ไม่ไม่
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องสรุปก็คือ
เอางี้ ใครแพ้ โดนเมียแต่งหน้า
โอ้โห เมย่าอย่าอ่ะเมย่าอ่ะเมย่าพูดมาก่อนเลยว่า
แต่ไม่ย่าบ้านให้โอเคไหม
เมย่าพูดมาก่อนว่าวันนี้จะแต่งหน้าให้ใคร พูดดีๆนะ
เจ๊
โอ
อ้าว
เคอ่ะอ่ะเลิศค่ะแม่
เดี๋ยววันนี้ฉันจะต้องทำให้เร็วกว่าเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่งแบบปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าน้ำนะให้เร็วๆเลย
เมย่าเมย่ากดปุ่มเขียวโอเคว่าหนึ่งสองสามแล้วเมย่ากดเริ่มนะขอตี
โอเค
เฮ้ยอย่าพึ่งดินี่นี่ต้องใช้ใช้รองพื้นด้วย
หนึ่ง
ไม่เกี่ยวล่ะเธอใช้
แล้วก็
cushion เหมือนฉันได้เธอมีเหมือน
เฮ้ยใช้
โอเค
ฉัน
cushion เปล่าๆมันก็คือไม่มันมันมันไม่หมดอ่ะมันเก็บไม่มิดอ่ะ
ตอน ไม่ใช่ตอนนี้เราแต่งเหมือนเหมือนคนยายหรือว่าคนยาย
โอเคมามา
หรือว่าคนยายแก่คะ
แต่งเหมือนคนสวยค่ะจบไหม
ค่ะ
เฮ้ยขอตั้ง
อันนำแล้วนะหนึ่งสองสาม
พี่พลอยต้องมีรีวิวงานต่อแล้วเนี่ยจะให้เมญ่าแต่งหน้ายังไงเนี่ย
ก็ต้องชนะสิคะกลัวเหรอ
ไม่กลัวจ้ะเพราะฉันแต่งหน้าไวมาก
หนึ่งสองสามตัดสินค่ะ
เมย่าต้องหนึ่งสองสามแล้วเมย่ากดเริ่มโอเคปะ
อันนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอะนับหนึ่ง เตรียมนะ
รีบมากเลย
แล้ว ย่านับหนึ่งสองสามแล้วกดเขียว
หนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเขาเปิดอันนี้ก็ลืม
จะฮัทเชยอ่ะย่าอย่าเพิ่งแป๊บนึงนะ แป๊บนึง
หนึ่ง สอง
ยังจะฮัทเชยอย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่มาเนื้อเอาพร้อมแล้ว
เอ้ยเมย่ามีของขวัญอะไรให้เจมี
หนึ่ง
เอาขวัญละ โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะนับนับนับเมย่า
โอเคได้ได้ได้
หนึ่ง
เมย่า
สอง
เฮ้ย
ไอ้วันนี้วันนี้เมย่านอนไหนข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบน
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเริ่มต่อ
หนึ่ง
เดี๋ยวพี่พลอยให้พลอยให้เมย่าเริ่มนะ
พอละ เดี๋ยวไม่ได้
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้แต่งหน้าเลย
เดี๋ยวไม่ได้ถ่าย
โอเคมา
เออ
หนึ่งสองสาม
ยังไม่กดไอมีน
ยังยังไม่ได้กด
ไม่ใส่ไม่ดี ขี้โกงอ่ะเจ๊เจ๊ขี้โกงอ่ะ
เอาก็เห็น ก็เห็นเมย่า
ใจเย็นๆก่อนค่ะ
ฉันสามารถแตะได้แล้วเพราะว่า
โอเคโอเค
มาเดี๋ยวให้มีได้อยู่ในนิดนึง
พอพอพอห้ามแตะแล้วห้ามแตะแล้วเอาเมย่านับึ
หน่งสองสามเย้
กดเขียวดิโอเคกด
นี่นี่เร็ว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 
เมย์อะ
เร็ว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 
เมย่าไปนั่งเชียร์ปกติแล้ว
เร็ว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  โอ้ยรีบมากเลยอะ
บอกตรงๆนะว่า เป็นการแต่งที่แบบ
ลวก
รีบอะไรขนาดนั้น
ก็ไม่อยากโดนเมญ่าแต่งหน้า ก็ไม่อยากโดนเมญ่าแต่งหน้า
เจ๊เจ๊ช้าก็ได้นะช้า
เราต้องเราต้องชนะละเพราะว่าเราก็ต้องมีถ่ายงานต่อไงจะให้ย่าแต่งเละไม่ได้
เออบอกเจเจ้ค่ะ
ว้าว โคตรโลกเลย
บอกตามตรงนะว่า
คอนซีลเลอร์ทาคอนซีลเลอร์
ขอให้เจ๊แพ้เหอะ
เอา
ก็มันย่าอยากแต่งหน้าเจ๊อะ
เขียนคิ้วก่อน
อืมถูกต้องไหมอ่ะ
หนึ่งสอง สาม บุหรี่บีบีบีแจ้งฟาบุหรี่
ใครแพ้ให้เมียแต่งหน้านะคะ
ถ้าไม่ย่าแพ้คนเดียวนี่ไม่ย่าไม่เอาอะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วจ้า บอกแล้วนะคะว่า มาแบบเห็นหน้าแบบนี้ในกล้องอาจจะมองไม่ชัด แต่จริงๆคือครบ เพราะว่ากรีดตาเขียนคิ้วไหลดัง
คือเขาซุ่มเงียบคือนี่คิดว่า
ปัดแก้มใช่ เพราะว่าไม่พูด เพราะอะไรรู้ไหม
แจ้ให้หนู
เดี๋ยวโดนแต่งหน้าปะเมญ่าค่ะรู้คนแพ้ คนแพ้คือใครคะ พูดดังๆสิ
เด็กเก่าค่ะ
เด็กเก่า
เจเก่า <laughs> เจชื่ออะไรคะ เจอะไร
เจ๊และมีหนูขอโทษด้วยนะ
อ๋อขอโทษด้วยนะคะ เจเจ
เจ๊
โอ้โหคนนี้เขาเร็วมาก
แบบ เอาเอาทิ้งที่ไหนดีคะแบบขอปะละกัน
ไม่ต้องแต่งแล้วเดี๋ยวยังไงเมียก็ต้องแต่งโอ้โหแล้ววันนี้จะถ่ายงาน
โอเคแต่งหน้าเลยค่ะ
โอเคนะคะ
เอาแต่งให้สวยๆเลยแต่ง
อ่าย่ามานั่งนั่ง
แต่งให้สวยๆเลยนะคะ
มา
อ่ะเดี๋ยวจะมีนั่งบนโซฟาแหละ
เออไปไปนั่งแต่งเจเจบนโซฟาปะ
มาเริ่มจาก อะไรดีปะ
แต่งตาให้เจ๊หน่อย
มาต้องทาลิปด้วย
ขอสวยๆได้ปะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีละขั้นตอนเนี่ย
ไล่ดังให้เจด้วยนะ
โอเคโอเค
อ่ะเมียมานั่งนี่
กรีดตาให้เจด้วย
อุ้ยหัวเราน่ากลัวมาก อุ้ยเลือกสี อุ้ยอันนี้มันเป็นที่ทาตามอะไรด้านใน
อะไรได้ได้ค่ะ ขอยืมขอยืมที่อันนี้หน่อย
ได้โลด
นี
ทำยัง่ไงก็ทำเอออย่างนั้นเลยเมย่าเอาปาดเข้าไป
หน้าฉันจะสวยขึ้นนะ
ปาดเข้าไปอีก โอเค วิสวยอ่ะ
สวยมาก
เหมือนอะไร
มันกบ
โอเค
ไม่เหมือนเจนนี่นะแหม
เหมือนกบไม่เหมือนเจนนี่แต่ตัวเองเหมือนเจนนี่
ตัวเองนี่บอกเจนนี่เออ
นี่นี่สีนี้
งง
นี่ไม่สวยเลย
คือไปถ่ายงานสภาพนี้แบบรีบแต่ง ไม่ไหว
รีบแตกตัวตัวแพงใช่ปะ
ใช่ ทุกคนกลัวแพ้เมย่า ทุกคนกลัวเมย่าแบบ กลัวเมย่าจะแบบ
นี่สวยไหมเจ๊
โอ๊ย มัน มันสวยอ่ะ
มันสวย เริ่มจากทาลิปเลย
เออทาลิปเลย
ดีแล้วดีแล้วเปลี่ยนมาเลย อุ้ยเอาลิปของน้องพลอยนะ
ชาแนลด้วยเป็นไงล่ะ จัดการค่ะ โอ้โห
สีแบบ
โอ
เฮ้ยเขายัง้ทาในกรอบ
โอ้ยทาในกล่องโอเค
โอเค
โอเค เริ่มออกนอกกล่อง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะต้องพับ
อ๋อต้องปั๊บปั๊บด้วย อุ้ยสวยมากอ่ะ
สวยมากแต่งสวย
เขาบอกแต่งสวย ยังไง อ๋อ มีเกียร์โอเค
ไม่เห็นหน้าตัวเองอะตอนนี้
นี่นี่นี่ ยังไม่
โอ้ยคอนซีลเลอร์ฉันใช้เสร็จ
ไม่ได้ต้องใช้จากนี่มันฉันใส่
ใช่ ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นกฎกติกา ใช่ปะ
จริงค่ะ
โอ้
แม่ค่ะ
เอ
คิ
แม่แม่
ใช้ตรงใต้
ว
ช่วยหนูด้วย
ตาไหมอะใช้ตรงใต้ตาใต้ตาเจ้ใต้ตาเจ้ใต้ตาเจ้
ได้ นี่ โอเคพอเจ๊ตาดำ
โอ
ใต้
้
ตาเจ้ตาดำ
นี่มองให้นะ
เลอะฉันเลยเนี่ย
งั้น
ไม่กลัวนะ
เวลานี้ก็ขอแต่งเพิ่มก่อนละกันนะเพราะว่าต้องไปทำ ไปถ่ายงานต่อไม่ไหว
หนูแต่งสวยแล้วค่ะแม่
สวยอยู่แล้วเหรอ
พี่ขอขอยืมปัดแก้มหน่อยพอพอปัดแก้มมันมันชอบแบบ
ได้ค่ะ
เออ
ยากสิวจะมีขึ้นแล้ว
สวย
สวยมากเลย
นี่
โอ้ยพอแล้วไหมคอนซีลเลอร์มันหกเลอะเทอะไม่ยากเต็มไปหมดนะ ต่อไปนี้ตบหน้ากันเลยดีกว่า
มีตบด้วยอะเมญ่าทำสปาหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
นี่ค่ะ
พอแล้วพอแล้วอันนี้พอแล้ว
เมญ่าทำสปาหรือเปล่าคะ
พอแล้วแหละ อืมโอ้ยไม่ยาก
เสร็จแล้วค่ะเริ่มจาก
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
ปัดแก้ม
ปัดเริ่มจาก
เฮ้ย บอกเสร็จแล้วแต่เริ่มจากปัดแก้ม อืม วันนี้หน้าฉันจะเหมือนอะไร
เหมือน
รู้ว่านี่เมื่อกี้นี่ลืมอะไร
ลืมอะไร อ๋อ
ลง primer ก็ว่าทำไมหน้าแบบฉันแห้งขนาดนี้ โอ๊ยคุณพี่ค่ะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้มันต้องลงก่อนแต่งหน้านะคะ
อันนี้ลงไม่ได้นะคะคุณพี่ใช่
อุ้ยลิปสติก
ไหวไหมคะเนี่ย
ค่ะ
แล้วเธอล้างมือยังอ่ะ
ล้างแล้ว
โอเคโอเค
เสียงหน่อยนะ
เสียงหน่อยเลย
ล้างแล้วแต่ทำให้เสียงหน่อยนะนะ
หืมกินอะไรอ่ะ
อืม
กินอะไร
เออไม่แต่ง
กลิ่นหอม
กินหอม
นี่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  นี่นี่ แต่ก็สวยอยู่นะคะ
สวยเหมือนเจนนี่ป่ะ
เจ๊หนูให้ดูนี่
แกว่าเหมือนแกว่าสวยเหมือนใคร
ฉันมองไม่เห็นเลย แกว่าพอแล้ว
ว้ามันไม่สวยเลยเอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหแล้วดูดูดูแป๊บนึงขอให้ดูดูดึงลิปนะคะ รู้ไหมว่าฉันซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย เธอมีปัญญาจ่ายไหม
เธอมีหรือเปล่า
อ่า
เกือบแล้ว
อย่าต้องดูลงก่อน
ทุกครั้งอะหลายครั้งแล้วแหละเราอะ
อันนี้คือหักไปแล้วนะนิดนึง ถ้าเป็นอะไรกับลิปสติกมาปะ
วุ่นวายอยู่นะเราอะวุ่นวายอยู่นะ
อะไรอันนี้มันไม่ใช่ไรดั้งนะทุกคน
ใช่จ้าแม่ ใช่สวยโย
สวยอยู่
สวยอยู่แบบว่า
เจ๊ หนูแต่ง สวย
เตรียมหน้าพังนะคะ หมดยัง เฮ้ยปัดมาสคาร่าด้วย
ใช่ค่ะพ่อหนูพ่อหนูขอปะ
เดี๋ยวมันเข้าตานะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ไม่เอาไว้ทาคิ้ว
เฮ้ย
ทาคิ้วทาคิ้วใครมีมั่งอะทาคิ้วใครมี
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะมีนี่ค่ะคิ้ว
นี่ที่ทาคิ้ว
อืม
เขียนคิ้วให้เจ้นะ
ตาย
เขียนคิ้วให้เจ้หน่อย
ตายแน่
เปิดเปิดไม่ได้อ่ะ
เปิดไม่ได้
ขอโทษด้วยนะคะ
ย่ารักเจมีไหม เราก็แต่งดีๆนะ
ค่ะ
โอ้ย วันนี้น่าจะเหมือนชินจังอะดูแล้ว
เหมือนจริงจังที่ไหนล่ะ <laughs> เคี้ยว เคี้ยวแม่ก็สวย
ไปเล่นน้ำมานะคะ ปิงเกาะ ดูเหมือนจะตั้งใจนะแต่แบบ
กวนนี้ใช่ไหม
ดูด้วย
เสร็จยังคะเนี่ยหมดหมดหมดเวลาฉันยัง
หมดเวลาแล้วนะ
หมดเวลาแล้วนะคะ พอแล้วนะคะก็
ได้แล้วนะ
เป็นยังไงคะเมญ่า present เจเจหน่อยเร็ว
ไหน อายะมาอายุนั่งอันนี้
present เจเจหน่อย
ขอดูกระจกหน่อยเฮ้ยรู้สึกเห็นแบบเห็นมาจากไกลเลยว่าปากแดงมาก
มันก็เลิศอยู่นะ
โอ้ย แต่แต่ยังยังถือว่าโอเคอยู่ยังไม่ได้เละมาก
โอเคอยู่อยู่ในระดับโอเค ใช่ ใส่แว่น
เหมือนเหมือนโดนใครต่อย
ใส่แว่นแล้วยังไง เป็นไงวันนี้
อายะไปอายะมามานั่ง
วันนี้ไหนเล่าให้ฟังว่า
มานั่งตรงกลาง
ครั้งหน้าจะแต่งหน้าให้ใคร
ต่อไปตาพี่พลอยเนาะ
ใช่
อะไรนะ
ตามไม่พอ
มานั่งตรงกลางมานั่งตรงกลางค่ะ
อ้าวหนูกลัวไม่ได้ตุ๊กตา
ได้ได้ตัว ที่ไม่กล้าบอกว่าจะแต่งหน้าให้พี่พลอยเพราะว่ากลัวไม่ได้ตุ๊กตาพี่พลอยให้ตุ๊กตามานั่งตรงกลางมานั่ง
นี่ฉันมีไฟตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มานั่งตรงกลางอ่าไหนบอกบอกบอกพี่เขาสิว่ารู้สึกยังไงบ้างวันนี้แต่งหน้าให้เจเจเจสวยยังไงรีวิวเจเจดิ
สวยนี่ค่ะตัวตัว
รีวิวเจเจสิคะเป็นยังไงบ้าง
นี่นี่
โอ้
เจเจเป็นยังไงบ้าง
สวยมาก
บอกว่าระหว่างเจเจกับพี่พลอยวันนี้ใครสวยกว่ากัน อ่าตอบ มานั่งตรงกลางนั่งตรงกลาง
อ่ะมานี่มาตรงกลางกัน
ตอบไม่ได้
อ๋อตอบไม่ได้เหรอทำไมอะคะ
ทำไมตอบไม่ได้อ่ะ นี่เจ้เป็นพี่ย่านะแค่นี้ตอบไม่ได้เหรอ
แต่พี่พลอยก็รักย่านะ โอ้ โอเคโอเคสวยเท่ากันใช่ไหมคะอ๋อโอเคตอบไม่ได้เพราะว่ากลัวคนใดคนหนึ่งจะไม่รักไม่ซื้อของเล่นให้ก็สรุปก็คือเอาเป็นว่าสวยสองคนถูกไหมคะเอาของเล่นให้พี่พลอยให้หมดเลยตุ๊กตาบนห้อง
ไม่ซื้อของเล่น อ่าแล้วฉันได้อะไร
มีของขวัญป่ะ
นี่ของขวัญปะ
มีตุ๊กตา
แบบ แล้วแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันนี้คือตัวอะไร
เฮ้ย หินเฮ้ย
พัง
พังแน่ๆโดนตบแน่ๆ
โอ้ ย
โดนตบแน่ๆ
โอเคค่ะก็วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด
นะคะด้วยนะคะ
subscribe ด้วยนะคะทุกคน
ก็ฝากกดติดตามช่องเมญ่าเจเจด้วยนะคะแล้วก็ช่องเอ่อพี่เซตขาถ้า
แล้วก็ช่องของอะไร
ดูสิ
ลูกสาวของมามีจะทำแบบนี้ช่องมามีไม่ดังแล้วนะลูก เข้าใจไหมคะ
เออมานอนข้างหน้ากล้องเลย
เออเออโอเค ก็ฝากติดตามนะคะเอ่อช่อง YouTube นะคะ
อือ อื
พาโบ Channel ด้วยนะคะ
อจุ๊บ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 
โอเค
โอเค
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบา
ค่ะ
ยเมญ่ามาบ๊ายบายกล้องก่อนเร็ว มาบ๊ายบายกล้องก่อนเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดูหน้าให้เต็มๆนะคะ
บ๊ายบายดิบ๊ายบายบ๊ายบาย
อุ้ยคือก็ไม่ได้แย่นะคือมองในก็มันก็แบบว่าแต่คิ้วอะไม่เท่ากัน โอเคไปแล้วเดี๋ยวพี่แอบพี่พลอยโอเคป่ะ
โอเค เจ๊บอกว่าไปนะรอพี่คอยอยู่
เดี๋ยวรอตรงนี้
ซอยพี่เนี่ย ห้าร้อย ใช่ เราแอบเลยดีกว่า พี่คอยแค่เสร็จแล้ว
ใกล้แล้ว น้ำพลอยเสร็จยัง โอเค
ไม่ค่อย
แล้วย่าลงไปไหนเนี่ยย่าลงไปไหน
เจ๊คอยแวะใช่ไหม
โอ้ยเขาได้ยินหมดแล้วมั้ง
คอยแวะใช่ไหม